ไอ้อ้นกลับบ้าน
เอ้ย เอาเฮ้ย ตุ่นอะไรของมึงวะ นี่เมียกลัวไม่ใช่เนมึง ขนาดกูยังไม่กลัวเลย
มึงจะกลับหรือไม่กลับ
กลับจ้ะ
โอ้โหย สงสารพี่อ้นเนาะ
นั่นดิ มีเมียแบบเนี้ยไม่เอานะ ดุยังกับหมา สู้เมียพี่ไม่ได้ น่ารักขนาดเนี้ย
บ้าเขินน่ะ
วันๆเนี่ยกูจะอะไรนักหนา
โอ๊ย นี่เซน จะบ่นอะไรนักหนาฮะ แล้วทำไมทำแบบนี้ รู้ไหมว่าพี่อายเพื่อนอะ
แล้วถ้าฉันไม่ทำขนาดเนี้ย พี่จะกลับบ้านไหมฮะ วันๆเอาแต่สุมหัวกินเหล้ากับไอ้พวกนั้นเนี่ย
อย่ามาว่าเพื่อนพี่นะเว้ย
แล้วทำไมกูจะว่าเพื่อนมึงไม่ได้ฮะ
ไอ้อ้น อุ๊ย นี่กล้าผลักพี่เลยเหรอ เอาวะ เมียก็เมีย หมาดิ
กล้าผลักเนี่ย ท้าทายอำนาจมีใช่ไหม อาวุธ
ก็สู้กูได้เหรอวะ
ว้าย ตายแล้ว พี่อ้นกับพี่ซินตีกันอีกแล้วอะภพ
เฮ้ย รีบไปช่วยเร็ว
อ๋อ โอ๊ย
เอาไงล่ะ ฮะ เอาไงก็เอาดิวะ เฮ้ย
ใจเย็นดิพี่ซิน
ใจเย็นดิครับพี่อ้น
ไม่ยงไม่เย็นมาแล้วเว้ย มีเมียแบบมันเนี่ย มีหมาเป็นเมียยังดีกว่า
น้องภพ น้องดาว ดูสิ พี่อ้นน่ะ เมากลับบ้านมาทีไรก็นิสัยเสียแบบเนี้ย ไม่รู้ว่าเสียด้วยตัวเอง หรือว่าเสียเพราะเพื่อน
มึงอย่ามาว่าเพื่อนกูนะเว้ย เพื่อนกูไม่เกี่ยว
ก็ใช่ไง ไม่เกี่ยว ทุกอย่างมันเกี่ยวแต่พี่ ถ้าเพื่อนชวนแล้วพี่จะไปไม่ไปเนี่ยมันเกี่ยวกับพี่ทั้งนั้นเลย
หมายถึงเราเปล่าวะ
นั่นน่ะดิ
หมายถึงใคร ไอ้พ่อไอ้ดาวเหรอ
เปล่า เรื่องครอบครัว ไม่จำเป็นต้องมาเสือกหรอก
พูดแบบนี้ได้ไงวะ ไม่จบใช่ไหม
เอ้า นี่
เรากลับกันเถอะภพ
แล้วมึงดีมากนะเหรอฮะ
เออ อย่างน้อยกูก็ไม่ไปเที่ยวกับเพื่อนเว้ย
ถ้ามึงดี เบื่อเมียว่ะ เบื่อเมียโว้ย
อ้าว เชิญ ไอ้อ้น เมียมึงมาว่ะ
อุ๊ย เฮ้ย เดี๋ยวกูว่ากูกลับบ้านก่อนดีกว่าวะ
มึงไม่ต้องไปไหน มึงนั่งลง
กูขอตัวก่อนดีกว่า
นั่งลงพี่ตุ่น ไม่ต้องไปไหน พี่ หนูขออนุญาตด่าผัวหน่อยนะ ไอ้อ้น มึงคบเพื่อน มึงก็คบแต่เพื่อนชั่วๆ มึงดูสารรูปดิ กะเลวกะลาดขนาดนั้นน่ะ ดูได้ที่ไหน สักลายเต็มตัวเนี่ย ไร้สาระ มึงคิดว่ามึงน่ารักมากเลยเหรอ ฮะ เออพี่หนูขอโทษนะหนูไม่ได้ด่าพี่หนูด่าผัวหนู มึงแดกเข้าไปกับแก้มนั่นน่ะแดกเข้าไปเลย แล้วเหล้ากับเบียร์อีกนะมึงแดกให้มันตายห่าไปเลย อ้น กลับบ้านกับกูเดี๋ยวนี้
กูไม่กลับ มึงกลับไปคนเดียวเลย นี่มึงกล้าด่ากูต่อหน้าเพื่อนกูเลยเหรอฮะ
ไอ้อ้น ใจเย็นก่อน มันไม่ได้ด่ามึง มันด่ากู
อ้าวเหรอ โห มึงด่าเพื่อนกูขนาดนี้เลยเหรอกูเพิ่งรู้ ไปเลยนะมึงไปไหนก็ไปมึงกลับไปคนเดียวเลยกูไม่กลับวันนี้แหละกูจะเลิกกับมึง
มึงพูดเองนะโอ้
เออ
ได้ดิ
มึงไปเลยนะไปไหนก็ไปเลย ฮะ แดกต่อเว้ย หญิงอะไรวะโคตรงี่เง่า
พี่ซิน ใจเย็นก่อนนะ
ยงไม่เย็นแล้วดาว พี่เบื่อพี่ขี้เกียจต้องมานั่งบ่นทุกวันเนี่ย เลิกรอบนี้พี่เลิกกับมันจริงๆ
พี่ใจเย็นก่อน พี่ก็ลองไม่บ่นไม่พูดมาก เหมือนเอาสกอตเทปปิดปากอะพี่ชีวิตคู่จะได้ดีขึ้น
หรอ
กูอยู่บ้านมึงตลอดไปเลยได้ป่าวะ กูไม่อยากกลับบ้านเลยวะ
ไอ้โอน กลับบ้านได้แล้ว
กูไม่กลับ กลับไปกูก็เจออีนั่นแม่งบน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 อยู่นั่นแหละ เลิกกับมันแล้ว
ไอ้โอน นี่ งั้นมึงเอานี่ไป ถ้ามึงขี้เกียจฟังมันบ่นแล้วก็ มึงก็ฟังเพลงไปดิวะเฮ้ทีเนี้ยมึงก็ไม่ได้ยินเสียงมันบ่นแล้ว
จะได้ผลเหรอวะ
อ่ะเป็นไงเปิดเพลงเอ้ยดีไหมใช่ไหม
ฮะ
เออใช่ไหมแต่มึงเนี่ยนิสัยมันกูมากเลยนะเพื่อนรักอ้นใช่ปะเออมึงนี่น่ารักนะรู้เปล่า
ฮะ ฮะ
เออใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
พูดเลยวะ
เออ
ฮะ
ไปใช้แบบนี้
ฮะ
เออนะมึงฟังเพลงอะไรวะ
ฮะ
เพลงฮะ
ฮะ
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 เอา
ไปไป ไปลงนรกสิเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ ไปไป โอ้ยกูยังได้ผลวะ พูดอะไรของมึงวะ โอ้
เก่งนะกูจะว่า